สวัสดีครับวันนี้เรามาถ่ายแบบกันกับ น้องคนหนึ่งนะครับน้องชายไม่ใช่น้องสาวนะน้องชายชื่ออะไรครับแนะนำตัวครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อหมวยค่ะ
สวัสดีด้วย เออ ชื่อหมวยชื่อจริงครับนามสกุลจริงครับ
ชื่อนางสาวของไทยเขียวน้ำชูน
อายุครับ
อายุ 18 ค่ะ
อายุ18พรากผู้เยาว์นะครับ ครับ ครับคำถามที่สองนะครับ
เราก็ต้องไปนั่งรถ
เรียนอยู่ที่
ตอนนี้เรียนอยู่ที่วิทยาลัยช่างศิลป์ลาดกระบัง ปี 3
ปี3เป็นไงบ้างครับการเรียน
โอเคค่ะ
คนอื่นจะมองเราในภาพยังไงบ้าง
เด็กไม่ค่อยเรียน เป็นเด็กเกเรอะไรอย่างนี้แต่
แต่จริงๆแล้วเกรด
3.5
ไหนลองเต้นท่ารับน้องให้ดูหน่อย
ตายเอาจริงเหรอ
จริง
ถ้ารับน้องมันไม่มีไม่เคยโดนรับ
งั้นมันก็ต้องมีท่าโพสแนะนำตัวแล้วโพสกับกล้อง
พี่จิมจะดีเหรอ
เฮ้ยแหมเราพูดไทยแลนด์อยู่แล้ว
คำถามที่3นะครับเชื่อว่าทุกคนคงอยากรู้ มีแฟนหรือยังครับ
เออ
ยังไม่มีค่ะโสด
ผมไม่เชื่อหรอก
<laughs> โสดจริงๆ
โอ้คนไลค์เป็นร้อย
ทำไมถึงโสดทำไมถึงโสด
ก็โดนทิ้งบ่อย ก็เลยโสด
แม่งเรียกคะแนน
ไม่ค่อยมีใครกล้าจีบอะไรอย่างงี้
อ๋อ
ไม่เชื่อ
ฟังดูดีเนาะ
ไม่เชื่อ
รู้สึกยังไงครับมาถ่ายวันนี้
ก็รู้สึกสนุกค่ะพี่ทีมงานโอเค
แล้ว
director โอเค
เฮ้ยมันก็นิดหน่อย
ก็ มาถ่ายครั้งนี้ก็อยากจะฝากแบรนด์เสื้อด้วยนะคะ
แบรนด์อะไรครับ
sawasdee umphang น้ำตกteelorsu
เฮ้ย
โอเคไปเที่ยวกันเยอะ
ไปเที่ยวกันเยอะๆนะ ใครติดตามอยู่ก็ อย่ามาถ่ายที่นี่ที่อะไรนะบางกอกเลโท
บางกอกเลโท
ตลาดนัดรถไฟ
แล้วเราเคยไปยังteelorsu อ่ะ
เออไม่เคยไป
ว้าวแต่ถ้าเกิดวะ